วันนี้วันที่สิบเก้า วันอังคารที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าจำบ่ผิดนะนะ คงจะคิดว่าเป็นวันอังคาร เนี่ยโอจะมาถ่ายทำวิดีโอให้ดู โอขึ้นมาจาก ประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้านจะเดินมาถ่ายทำวิดีโอ ให้ดูอันนี้เดินเข้ามาในห้อง ห้องครัวนะเนี่ย นี่ห้องครัว ห้องครัวมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ยังไม่ได้เสร็จเป็นทางการ ฟังออกไหมเนี่ย ฟังภาษา ทางบ้านโอออกบ่เนี่ย บ้านโออยู่ระหว่างเขตต่อเขตไทยเลยกับไทยใต้ นี่โอ้ไปผ่านไม่ได้ตรงนี้เขาเพิ่งทำ ทำเสร็จใหม่ๆเดี๋ยวโอจะเดิน ลงหลังบ้าน จะเดินอ้อม อ้อมไปขึ้น นู่นนะไอ้ ฝั่งทางหน้าบ้านนู่นนะ เดี๋ยวก่อนนะ ยังยังบ่ถึงยังบ่ฮอด ยังยังบ่ฮอด นี่นะมาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เอาเป็นไถ่ใต้ ก็ได้เนาะ เออนี่นี่ ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านนะ ก็ยังได้ เออได้ซ้ำนี่อยู่ นี่ก็ นี่ก็เข้ามาในบ้านอันนี้ก็ห้องรับแขก อันนี้ก็ยังเป็นห้องโถง ห้องโถงนั่นน่ะไอ้มอง ประตูออกทางมองหันห้องครัวเห็น เป็นไอ้กระดาษโผล่ขึ้น นั่นน่ะเขาเขาเฮ็ดใหม่ นี่ตรงนี้เขาก็ทับไว้ แต่โอ้ก็ สิขึ้นไปชั้นบนเพราะว่าเมื่อวานนี่ เห็นสร้างเขาเฮ็ดอยู่ชั้นบนโอ้เลยสิขึ้น ขึ้นไปสังเกตการว่าเออ โอ้โห นี่ ชั้นบน เกือบแล้วแล้วนะเนี่ย นี่ นี่ห้องนอนห้องนี้ก็ เห็นบ่อาพ่อยเห็นบ่ นี่ ห้องนอนห้องนี้ปูพื้นเรียบร้อยแล้ว ลง เรียบร้อยแล้วนะ แล้วจากกันนี่ ออกมา เหลือห้องน้ำ ห้องน้ำเมื่อท่านแล้ว ห้องที่อาพ่อยว่าที่เฮ็ดเป็นห้องพระก็เรียบร้อย เออ ห้องนอนอาพ่อย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย จับขอบ จับขอบลงไอ้ อะไรเขาว่า ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเหลือแต่ตรงเนี้ย มุก มุกระเบียง เนาะ มุกระเบียงยังไม่เสร็จ นี่ นะครับข้างบน ข้างบนเหลือ สรุปข้างบนเหลือห้องน้ำ มีบันไดทางลง ยังไม่ได้ทำ บันไดทางลง ยังบ่ได้ทำ ก็ <coughs> อย่างอื่นยังเหมือนเดิมนะยังไม่มีการเคลื่อนไหว ยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะว่าตอนนี้ ช่างเหลืออยู่ครอบครัวเดียว ครอบครัวของ ของกิมฉวนน่ะ อ้วนดา เขากลับไปแล้วเขามีงานอยู่ทางนู้นทางจันทบุรีคงจะไปสมทบกับ ช่างลี นะ ช่างลีช่างการตอนนี้ก็เหลือแต่ช่าง ลิน นะช่างลินกับ ภรรยา ก็คือช่างเอี้ยม นะสองคนเหลือสองคน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ